สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ พบกับผมครับเปิ้ล Chanall อ่ะมื้อนี้มาเบิ่งรถสวยๆหล่อๆครับ อู่ซุนชัยนะครับ นี่ครับจิก้า คันนี้ออกมาแล้วครับ1 ปี คันนี้ไว้วิ่งขี้ไก่ครับ รถใหม่ยังไม่ได้วิ่งอ้อย ปีหน้าไม่รอดแน่ครับ ต้องได้วิ่งอ้อยแน่นอนครับ วันนี้ก็คันของผมนี่ต้องมาต่อขึ้นใหม่ครับ เพราะว่าคอกต่ำกว่าเพื่อนครับ มันได้แค่3 เมตร 3 เมตร 60ต้องต่อขึ้นไปอีก ให้ได้3 เมตร 75เพราะว่าใส่เนื้อไม่ได้ครับ ใส่เนื้อไม่ได้เลย ใส่ของไม่ได้ น้ำหนัก เตรียมติดตะแกรง คันนี้ก็ นี่ครับสำหรับรถเล็กสายบรรทุก รีโว เพลาลอยช่วงล่างจัดเต็ม นี่ไว้บรรทุกขี้ไก่ครับนี่ขี้ไก่ส่งลูกค้า200 300ลูก 300ลูกนะครับ จัดส่งได้นะครับ จิก้าคันนี้จัดเต็มนะครับ นาซากระจก สปอตไลท์ เต็มสติมครับ อย่างงามครับ ข้างหน้า ด้านหน้าก็เพิ่มขึ้นมานะครับนี่ตัวแม่ ใส่เนื้อไม่ได้นะครับ ใส่เนื้อไม่ได้ เข้าวันนี้เป็นวันที่2นะครับ ช่างไม่ได้หยุดปีใหม่เลยนะครับนี่ ก็มาต่อรถ ต้องต่อเพิ่มขึ้นอีกนี่ครับรอยต่อขึ้น ไม่น่าจะทำสีหรอกครับ เพราะว่า ต้องรีบไปวิ่งงานนะครับ จะเอาให้เสร็จวันนี้จะเสร็จไหมเพราะเดี๋ยวก็ติดตะแกรงนะครับ คันนี้ทำแต่ท้ายอย่างเดียวครับ ท้ายบี้ ถอยเข้าซองดำท้ายบี้นะครับ คันนี้สูงอยู่นะครับคันนี้ยังสูงกว่าผมอยู่นะครับ เดี๋ยวก็ได้ไปโลดแล่น นี่ครับท้ายโดนทั้งคู่นะครับ นี่ก็ตัดไปแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ ตัดตัวนี้ออก นี่ครับรถสวยรถหล่อ สีเอฟเฟกต์นะครับคันนี้สีเอฟเฟกต์ นี่ครับดูเป็นสีเอฟเฟกต์ นี่ออกม่วงอันนี้ออกสีน้ำเงินนะครับ ถ้าส่องไปอีกข้างนี้ก็จะเป็นสีม่วงนะครับนี่ เป็นสีเอฟเฟกต์รถหล่อ อู่ซุ่นชัยครับนี่ อู่ซุ่นชัยรถสวยๆหล่อๆ คันนี้แต่งเต็มครับน้องใหม่ นี่ครับบังฝุ่นเต็มตูดเต็มท้ายครับรอครับคันนี้ รถรอ คันนี้ก็ไปทำกระบะมาใหม่นะครับนี่ ทำคอกทำกระบะมาใหม่ เรียบร้อยไปแล้วครับนี่ไปเบียด ต้นไม้ เข้าไปเอาอ้อยนะครับที่มันพื้นที่แคบนะครับ นี่ครับไอ้นี่คือไฟท้าย โดนจากโรงงานครับนี่ ไปโดนตัวรองล้อนะครับกันร่วงนะครับ พอดีมันต่ำนะครับก็เลยโดน ก็ตัดขึ้นแล้วครับเรียบร้อย เสร็จแล้วก็ทำสีนะ ทำสีเสร็จก็วิ่งได้เลยนะครับคันนี้ทำแต่ท้ายนะแต่ของผมนู่นครับทำคอกขึ้น นี่เบาครับลูก8 ตันนะครับนี่ ลูกเบาครับ8 ตัน วันนี้50-50นะครับ ถ้าไม่ได้ขึ้นวันนี้น่าจะได้ขึ้นพรุ่งนี้นะครับ เมื่อกี้นี่ฝนตกครับนี่ ฝนตกฝนลินลิน ช่างเชื่อมไม่ได้ต้องหยุดก่อนนะครับ นี่เสร็จแล้วเรียบร้อยนี่ วิ่งอ้อยเสร็จนะครับเดี๋ยวจะใส่บังฝุ่นให้เต็มเลยครับ เพราะว่ามันหักออก จัดให้เต็มเหมือนตัวแม่เลยครับ ทีมงาน มี3 คันนะครับนี่ ทีมงานสายบุญเจสั่งลุย ก็ไปวิ่ง อ้อย2 คันนะครับ คันจิก้าคันใหม่นี้เอาไว้ลง ขี้ไก่นะครับ นี่ครับ วิ่ง2 คัน สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จะได้ไปหาแก้อ้อยแก้ตาลในเบื้องนะครับ รถรอเรา คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมบ๊ายบายครับเปิ้ล Chanall สวัสดีครับ สวัสดีปี 6006 นะครับ